รัมย์ศรีสะเกษบุละไป อุบลราชธานีบุละทางหลวงหมายเลขสองสี่แต่เฮาสิตรงไปได้ทุกคนไม่มีงานยังข้างหน้าทุกคนผมเห็นป้ายนะเห็นป้ายไอ้อยู่แฝนอยู่น้ำถนนเดี๋ยวผมจะลองซูมเข้าไปเบิ่งมันคืองานอีหยังน่าจะมีงานด้วยนี่ เออนั่นนะ ออกขวาก็คือวนไปว่างหันถ้าออกซ้ายก็ไปทางอำเภอนางรองคือเก่านี่ผมจะตรงไปนี่เห็นบ่ทุกคน อู้บรรยากาศใส่ได้เลย พอหอดมืองานนี่เป็นแต่คึกคักเนาะผมว่านี่ไอ้น้ำบ่ฟุกไอ้น้ำบ่วันที่ยี่สิบเจ็ดไหม นี่ไหม สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมถนนไทยแลนด์กับแอดมินบ้านเฮาอีกแล้วคลิปนี้ อี พี นี้จะพาทุกคนมาเบิ่งบรรยากาศถึงท้องถนนนะทุกคนจากอำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์มุ่งหน้าไปพุละไปอำเภอลำปลายมาศนะบ่ได้ถ่ายคลิปหรือว่าอัปเดตกันบรรยากาศถึงท้องถนนถนนสายนี้ด่วนแล้วอ่ะก่อนอื่นต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนเพจถนนไทยแลนด์อย่างร้านวิทูลโทรทัศน์ วุฒิไข่สดเสริมสมบัติสังกพันธ์คนละยำละหารทรายสำลานเฟอร์นิเจอร์และก็โจผ้ารวยอะผู้ใดอยากเป็นผู้สนับสนุนเพจถนนไทยแลนด์ตอนนี้ขาดอุปกรณ์ถ่ายคลิปถ่ายทำมันนะผู้ใดจะเป็นป๋าใจปั้มมาจัดโดรนมาสักตัวกล้องมาสักตัวมา ผู้ใดอยากสนใจนะสำหรับคนที่สนใจส่วนผู้ใดที่อ่าเป็น เอฟ ซี แฟนเพจที่กดไลค์กดแชร์อยู่คู่มือกะขอบคุณหลายๆครับนี่เข้ามาในบรรยากาศของถนนในเมืองนางรองแล้วเมืองนางรองนี่ก็เป็นอีกเมืองหนึ่งที่อ่าเป็นอำเภอที่ใหญ่พอสมควรนะทุกคน อำเภอใหญ่แห้งนี่เบิ่งบรรยากาศนะ หลายคนหลายท่านอาจจะบ่เคยผ่านถนนสายนี้แต่ถ้าผู้ใดอ่าขึ้นเขาช่องตะโกมาแล้วเนี่ยจะไป อ่าจังหวัดหลายๆจังหวัดว่าว่าจะเป็นสุรินทร์ศรีสะเกษหรือจะไปขอนแก่นอุดรหรือชัยภูมิเนี่ยจะผ่านถนนสายนี้นะทุกคนนี่เห็นบ่เบิ่งบรรยากาศใกล้จะกลับบ้านใกล้จะฮอดสงกรานต์เอ้ยใกล้จะฮอดปีใหม่แล้ว <laughs> ใกล้จะฮอดปีใหม่แล้วก็ เชื่อว่าหลายคนคงจะคิดฮอดบ้านเห็นบรรยากาศเทิงท้องถนนแบบนี้เพจถนนไทยแลนด์ก็อยากถ่ายทอดบรรยากาศให้พี่น้องได้ติดตามรับชมก่อนหน้านี้นะ ผมมาถ่ายงานแต่งนะงานแต่งที่ในเมืองนางรองอืม พอถ่ายเสร็จก็ถือโอกาสออกมาถ่ายคลิปให้พี่น้องได้ติดตามรับชมกล้องบ่ค่อยนิ่งหรือบ่ค่อยเสถียรปานใดก็ต้องขออภัยนะนี่เบิ่งบรรยากาศไปไปน้ำกันก่อนอืมก่อนหน้านี้หลายๆคนเห็นผมขับบิ๊กไบค์น่าหวาดเสียวมากเลยบ่ทุกคนต้องขออภัยนะผมเอาคลิปเก่ามารีรันพอดีบ่ค่อยได้อัดคลิปนะเออแต่ว่าผมว่าถ้าเกิดออกไปถ่ายคลิปหรือรีวิวถนนแบบสไตล์รถบิ๊กไบค์แบบนั้นผมว่าหลายคนหลายท่านเนี่ยจะเห็นถนนประเทศไทยเนี่ย หลายขึ้นกว่าเก่านะอาจจะบ่ได้ถ่ายเฉพาะในเมืองบุรีรัมย์หรือจังหวัดสระแก้วก็ได้อาจจะไปทั่วประเทศเพราะมันไปง่ายไปคล่องเห็นบ่อย่างอย่างผมไปไปถ่ายอ่าพนมสารคามมาเขาเชิงตะโกดใส่เวลาบ่บ่จักชั่วโมงเองนะครับใส่เวลาไปสองกลับสองเสียแต่ถ้าเกิดเป็นรถใหญ่มันมันมันก็ไปไปสั่นบ่ได้ นี่แหละครับบรรยากาศใน ตลาดหรือว่าเมืองนางรอง ออกซ้ายไปเหมือนรถคันข้างหน้านี่เพิ่นตีไฟเลี้ยวออกซ้ายเพิ่นจะไปตลาด สะย่าม้านี่แต่ของเขายังตรงไป เบิ่งจะทันไฟเขียวข้างหน้าบ่สิทันไฟเขียวข้างหน้าบ่ลุ้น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 ทันบ่ทันสี่แยกข้างหน้าครับพี่น้องครับสี่แยกอำเภอนางรองเลี้ยวซ้ายก็สระบุรีไปกรุงเทพเลี้ยวขวาก็บุรีรัมย์ศรีสะเกษพุละไป อุบลราชธานีพุละทางหลวงหมายเลขสองสี่แต่เฮาสิตรงไปได้ทุกคนอืมนี่เฮาสิตรงดิ้งดิ้งดิ้งไปอำเภอลำปลายมาศเพราะว่ายังคือจะไปลำปลายมาศนะนะมื้อนี้ผมมีความรู้สึกว่ามีอยู่คลิปหนึ่งที่ผมอัปเดตบรรยากาศอยู่อำเภอลำปลายมาศลงไปพี่น้อง เอฟ ซี แฟนเพจคิดฮอดบ้านนะนะเออเวลามีคนคิดฮอดบ้านเวลาผมถ่ายเพจถ่ายคลิปหรือถ่ายภาพลงในเพจเรามีคนคิดฮอดบ้านมันรู้สึกดีครับนะพี่น้อง <laughs> มันรู้สึกดีนะมีความอยากเฮ็ดมีความอยากถ่ายนะถ้าเกิดพี่น้องแบบโอ้เห็นเราคิดฮอดบ้านแอดโอ้ถ่ายเบิ่งอีกนะแอดไปถ่ายจังหวัดนั่นนะแอดเออเสียนะมีความรู้สึกดีนะแต่ถ้าเกิดแบบอ่าถ่ายลงไปแล้วก็มาด่ากันจังซี่มาด่าแอดหรือมาด่าเพจจังซี่นะก็มีความรู้สึกบ่อยากจะนำเสนออย่างเลยแต่ก็ยังว่าแหละนะคนร้อยพ่อพันแม่สิให้เฮาให้มักเฮาหมดกูคนมันก็เป็นไปบ่ได้นะเออก็เอาใจ เอฟ ซี แฟนเพจส่วนหลายก็แล้วกันเนาะผู้ใดที่มักนะ ง่ายๆเลยถ้าเกิดมักกดไลค์กดแชร์เด้อ ในโอกาสหน้านะในมื้อหน้าอาจจะมีคอนเทนต์ที่เพจถนนไทยแลนด์เนี่ยออกไปถ่ายคลิป ต่างจังหวัดดีบ่ดีต่างประเทศในแต่ว่าเพจก็อยากนำเสนอ การรายงานการจราจรด้วยการขับมอเตอร์ไซค์นะตอนนี้มันมีมอเตอร์ไซค์อยู่บ้านคันหนึ่งมันไปไกลว่าได้นะมันเครื่องสามร้อยแต่ถ้าเกิดได้แบบบิ๊กไบค์ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์หรือ ซี บี เหมือนเหมือนเหมือนก้อนๆเนี่ยก็จะน่าจะสนุกอยู่นะเพจก็น่าจะได้ออกเดินทางไปหาทายให้ได้เบิ่งอยู่แทบจะทุกมื้อละไปอ่ะบ่เป็นหยังบ่ท่านมีกะค่อยๆไปค่อยๆเป็นเนาะค่อยๆเป็นค่อยๆไปตรงนี้มันทางหลวงหมายเลขอีหยังเออนี่พี่น้องเนี่ยออกจากอำเภอมาแล้วเนี่ยออกจากอำเภอนางรองนะมุ่งหน้าไปอำเภอด้านต่อไปเลยทุกคน ทางหลวงที่ผมกำลังขับรถหรือรีวิวอยู่ตอนนี้สี่เลนตอนนี้ทางหลวงหมายเลขสองศูนย์เจ็ดสาม สองศูนย์เจ็ดว่าได้ใบหวยด้วยพี่น้องสองศูนย์เจ็ดสามเป็นถนนสี่เลนออกจากอำเภอนางรองมุ่งหน้าไปอำเภอชำนิอำเภอถัดไป ข้างหน้าเฮานี่แวะบ่มือแรงนี่ตะวันงามเดี๋ยวตะวันงามบ่ได้ให้เว้าโปรโมทแต่แต่ว่ามีความรู้สึกว่าหิวน้ำขมๆแบบ น้ำแอลกอฮอล์นะอ่าเหตุงานเมื่อยๆได้ถอนได้แก้คือจะดีนะนี่คนล่าฝันนี่ บ่ได้มาโดนแล้วสมัยก่อนเปิดร้านใหม่ๆเลยมาพ่อมารีฮอนน่าพอดีจวดเลยแหละเอาเป็นถนนสองเลนสวนแล้ว นี่ บ่รู้ว่าแถวนี้ เอฟ ซี แฟนเพจมีหลายบ่เออมีบ่หลายแต่มีหน่อยถ้ามีหน่อยก็กดแชร์ไปหลายๆให้คนได้เห็นนะว่าเพจถนนไทยแลนด์นี่มาอัปเดตรีวิวถนนแถวบ้านท่านท่านท่านนั่นนะเออ นี่แหละครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ อุ้ยมีรถแมคโครไอ้ขุดอยู่ด้านซ้ายนี่เพิ่นจะขยายถนนบ่เออน่าจะเป็นไปได้ขยายถนนเนาะทุกคน ก็คือว่าการบันทึกคลิปลักษณะเนี่ย ผมมีความรู้สึกว่า เป็นสิ่งที่ดีนะ ในมุมมองของผมเด้อเป็นอย่างคือวางสั้นอู้อู้อู้ผิวถนนบ่ค่อยดี <laughs> ก็คือว่าบันทึกไว้เนี่ย ผมบันทึกไว้เดือนพฤศจิกาสองห้าหกหกเนี่ย ถ้านับไปอีกสิบปีหรือยี่สิบปีข้างหน้านี่ มันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้เก็บบันทึกไว้แต่เบิ้งนะทุกคน เอาง่ายๆก็คือ บันทึกเรื่องเล่า บันทึกบรรยากาศ บันทึก story ของ เอ่อความเปลี่ยนแปลงบนถนนไทยแลนด์อ่า เนี่ยถ้าเกิดเอาเอาเป็นว่าอีกสิบปีข้างหน้าหรือยี่สิบปีข้างหน้านะแอดมินคนนี้น่ะบ่อยู่แล้วนะหมายถึงอ่าลาโลกใบนี้ไปแล้วเนาะมันก็ยังเก็บไว้ได้นะเก็บไว้พี่น้องได้เบิ่งได้ เพจมันอาจจะล่มไปผมผมว่า YouTube นี่มันก็ยังมีให้เบิ่งอยู่เรื่อยๆฉะนั้นแล้ว ผู้ใดที่อ่าบ่ทันได้ติดตามช่อง YouTube ก็เข้าไปกดติดตามได้เลยทุกคน ถนนไทยแลนด์ชื่ออันเดียวกันกับเพจถนนไทยแลนด์เลยอ่าของช่อง YouTube นี่จะออกสากลทั่วโลกจักหน่อยเนาะเพราะว่าถ้าเป็น Facebook เนี่ย บางประเทศเพิ่นก็บ่ค่อยเล่นกันนะเนาะแม่นบ่ทุกคน นี่ถนนบรรยากาศถนนบันทึกเรื่องเล่า บันทึกเรื่องราวของ ถนนสายนี้ไว้วันที่เท่าไหร่เนี่ย มื้อนี้ที่ผมบันทึกคลิปกับยี่สิบห้ายี่สิบหกแล้วเนาะออกอากาศไปกันนะยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดแต่มันก็อยู่ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนั่นแหละ สองห้าหกหกเบิ่งไป เรื่อยๆเลยทุกคน อาจจะบ่ได้เว้าตลอดเส้นทางนะข้างเหลืออีกเจ็ดกิโล เหลืออีกเจ็ดกิโลถึงอำเภอชำนิ เออ ถึงอำเภอชำนิ อีกเจ็ดกิโล น่าจะข้างหน้านี่ละมั้ง อ๋อ ข้างหน้าบ่ทันได้ฮอดชำนินะฮะ ข้างหน้ายังเป็น อ่า เขาเอิ้นหยังตำบลบ้านสิงห์บ่อำเภอนางรองที่อำเภอบ้านสิงห์เนี่ยก็คืออำเภอที่ อ่ามีวัดภูม่านฟ้านะทุกคน เออไว้มีโอกาสเดี๋ยวจังจะเข้าไปถ่ายเบิงแต่เมื่อนี้เดี๋ยวจะรีวิวหรือเก็บบรรยากาศบันทึกเรื่องเล่าของถนนสายนี้ให้พี่น้องได้ติดตามรับชมก่อน วัดภูม่านฟ้ามันเป็นยังไงมันก็จะลักษณะเหมือนกันกับนครวัดประเทศกัมพูชานะลองเข้าไปค้นหาเบิ่งได้ในโซเชียลทุกคนมีนะฮะวัดภูม่านฟ้าตำบลภูสิงห์เฮ้ยตำบลภูสิงห์ตำบลอย่างนะสิงสิงห์นี่ละเออนั่นละขออภัย <laughs> อำเภอนางรอง อืม บ้านสิงห์แม่นบ่อำเภอบ้านสิงห์ ผิดขอไปทุกคนนี่แหละสี่แยกข้างหน้าออกซ้ายไปนี่แหละเลี้ยวซ้ายไปมองรถกระบะคันนี้กำลังจะออกมานี่แหละ แต่เฮาตรงไปมื้อนี้ เอออยากเห็นผมไปรีวิวสไตล์เพจถนนไทยแลนด์รีวิววัด หรือรีวิวสถานที่ตามสไตล์เพจถนนไทยแลนด์กดคอมเมนต์มาเออแอด ไปรีวิวหมองนั้นให้ผมเบิ่งแหน่ไปรีวิวหมองนี้ให้หนูแหน่เบิ่งแหน่จังซี่นะจัดมาคอมเมนต์มา ช่วงนี้ ว่าสิหนาวกับบ่หนาวทุกคน ยังมือมือนี่เนาะมือที่ผมถ่ายคลิปเนี่ยปกติก็ คือผม ออกมาถ่ายงานแต่งนะฮะงานแต่งเป็นช่างภาพแคนดิดนะบ่เป็นช่างภาพหลักนะถ้าช่างภาพแคนดิดก็เป็นทีมงานหมอจิ๋วเออแล้วก็ผมเพจถนนไทยแลนด์สลายก็จะเป็นมือแคนดิดก็คือถ่ายที่เผลอถ่ายเวลาเผลอแหละเวลาไปถ่ายกิจกรรมก็มักจะถ่ายเผลอๆ <laughs> นี่เขามาแล้วถนนซีเลนน่าจะเข้าเขตอำเภอชำนิละมั้งนี่โอ้โห จวดจ้าดพี่น้องซีเลน เออขอท่าขอท่าขอท่าเห็นบ่ ถนนซีเลนดีขนาดแต่ว่าก็อย่าประมาทเนาะ เห็นว่าเป็นซีเลนสิอย่าประมาทเด็ดขาดเด้อนี่เจิดลงทงได้เด้อนี่เออ เบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆบางช่วงผมอาจจะไม่ได้เว้าเว้าดูไลน์มันก็หิวน้ำอะนะบ่ได้ซื้อน้ำติดรถเลยมื้อนี้ นี่เบิ่งไปเรื่อยๆ ถึงอำเภอชำนิแล้วนะแต่ว่าที่ว่าการอำเภอชำนิอยู่ตรงไหนล่ะ ก็ เป็นตรงนี้ก็น่าจะเป็นเขตเทศบาลนะฮะ เขตเทศบาลอำเภอชำนินี่บรรยากาศ อำเภอชำนินี่มีจักตำบลเด้อพี่น้องเพราะว่าผมสังเกตว่าอำเภอชำนินี่เป็นอำเภอที่บ่ค่อยใหญ่ปานใดเนาะ แต่ก็มีเซเว่นอยู่รู้สึกว่าจะมีเซเว่นอยู่หนึ่งเซเว่นแล้วก็ทวีกิจบ่มีบ่หนึ่งทวีกิจนะหมายถึงว่าร้านค้าร้านขายจังซี่นะ ข้างหน้าของเราซ้ายมือนี่ก็เป็นสถานีตำรวจนะแล้วก็เป็นโรงพยาบาลชำนิ ตักทาย เอฟ ซี แฟนเพจพี่น้องอำเภอชำนินะขอให้สุขุสุคนของอำเภอชำนิเนี่ยสุขภาพแข็งแรงตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเบิ่งล้อเบิ่งเพจถนนไทยแลนด์รายงานการจราจร เออรอเบิ่งรายงานบรรยากาศทั้งท้องถนนให้เบิ่งทั่วประเทศไทย ช่วงนี้บ่ค่อยเห็นมุมสูงเลยแอดนะ <laughs> ย้อนบ่เห็นมุมสูงแม่นบ่โดรนแอดห้างนะครับหมายถึงอุปกรณ์ถ่ายภาพมุมสูงของแอดน่ะมันมันห้างอ่ะนะมันตกมันต่ำต้นไม้เพราะต่ำบินขึ้นต่ำต้นไม้เรา เปี้ยงใบพัดมาหมุนตกตุ๊บเออกล้องหักนะครับก็คือขา ขากล้องอ่ะหักขากล้องของโดรนอ่ะหักแล้วก็สายแพรอ่าพวกสายสายสัญญาณนั่นเสียขาดหมดเลยนะตอนนี้กำลังเก็บเงิน กำลังเก็บเงินซื้อซื้อซื้อไหมนะแต่ก็มี เอฟ ซี แฟนเพจหลายๆท่านเพิ่นโอนเงินมาสนับสนุนเพจถนนไทยแลนด์อยู่กะกาว่าเดี๋ยวจะลองเอาไปถามซ่อมเบิ่ง อ่าถ้าซ่อมได้กะทันสงกรานต์เอ้ยทันปีใหม่นี่ได้เบิ่งเพจถนนไทยแลนด์รายงานการจราจรสเต็ปสไตล์เพจถนนไทยแลนด์ถ่ายภาพมุมสูงนะเออรายงานการจราจรไปบ่ได้เนาะรถมันติดอยู่เขาชงตะโกต้องใส่มุมสูงบินถ่ายเท่านั้นเออเพื่ออัปเดตให้พี่น้องได้ติดตามรับชมเนาะ ข้างหน้านี้อย่างนี่ คือมีกังหันลมหลายแถวอ๋อเรือนจำชั่วคราวโคกมะตูมอ่าเรือนจำชั่วคราวบ้านโคกมะตูม ตั้งอยู่ในพื้นที่เขตของอำเภออย่างทุกคนชำนิหรือลำปลายมาศ นี่ข้างหน้านี่ก็น่าจะเป็นสะพานคลองลำมาดมั้งนี่เออแต่ว่าผิวถนนไม่ค่อยดีแถวนี้ต้องระมัดระวังผู้ใดผ่านไปผ่านมาย่ำเงินคืนนี่อันตรายยังคักเลยแถวนี้ เพจถนนไทยแลนด์ไปเดินทางผ่านถนนสายนี้บ่อยนะเพราะว่าจะมี เอฟ ซี แฟนเพจเนี่ยเพิ่นเหมารถไปโรงพยาบาลศรีนครินทร์ขอนแก่นเสียจากบุรีรัมย์นะจากโนนดินแดงจากละหานทรายนะหลายท่านหลายคนก็มักจะใช้บริการรถเพจถนนไทยแลนด์นี่แหละรับจ้างเพราะเพจถนนไทยแลนด์รับจ้างนะครับเหมารถรับจ้างอ่ะรถเก๋งคันนี้แหละครับ สิไปเหนือไปใต้ไปใกล้ไปไกลไปเมื่อพี่น้องเอ้ยอยู่ง่ายกินง่ายบ่มีเมียพ่อเพิ่นนะมันเกี่ยวจงไดบ่มีเมียเนี่ย <laughs> มันเกี่ยวแล้วเนาะคันมีเมียก็ข้าพะวงหน้าพะวงหลังอยากกลับแต่บ้านบ่ได้ไปแรงงานเต็มที่แล้วแม่นบ่เออถ้าถ้ามีเมียนะถ้าบ่มีเมียก็ไปได้เป็นเดือนก็ไปได้ถ้าจะเหมาแอดมินไปนะฮะนะเนาะ แถวนี้บ้านนี้ยังล่ะทุกคน ซื้อชุมชนย่านบ้านวัดบ้านหนองตลาดบ่ บ้านบ้าน บ้านยางบ่หรือบ้านนี้ยังมันผมไอ้ที่ผมบอกว่าน่ะผมอ่านผมอ่านตามป้ายเนี่ยทุกคนเออมันมีหลายซื้อหลายบ้าน ก็เลยบ่รู้ว่าบ้านนี้ยังกันแน่ ก็น่าจะอยู่เข้าเขตอำเภอลำปลายมาศแล้วล่ะแถวนี้ทุกคน นี่ในด้านขวาอย่างในบ้านบ้านหนองโดนเออแถวนี้หนองโดนเนาะ ก็ซื้อหนองโดนเนี่ยว่าทวีกิจก็ทวีกิจหนองหนองโดนส่วนโรงเรียนก็บ้านหนองโดนว่าหั่นเออซื้อซื้อบ้านหนองโดน อำเภอลำปลายมาศ โอ้โหโอ้โหโอ้โห อยู่ถนนโอ้เขาไอ้เพิ่นไอ้ปูยามักต่อยไม้ตัวนั้นฝั่งขวามือแต่ว่ากะ <laughs> คือปลูกสำนั่นคือบ่ปลูกให้มันแล้วมันหมดนี่แถวนี้แถวนี้เป็นหลุมเป็นบ่อเด้นี่ เพราะว่า น้ำท่วมนะทุกคนเพราะฤดูน้ำหลากหรือฤดูฤดูน้ำท่วมนี่ตรงนี้ท่วมมาเลยเด้นี่ถนนตรงนี้เออท่วมรถพุ่นเด้นี่เห็นสูงๆสิเห็นข้างล่างเป็นทุ่งนานะแถวนี้ท่วมเด้ครับนี่อีกเจ็ดกิโลเมตรถึงโตอำเภอลำปลายมาศผิวถนนไม่ดีไอ้นี่ยังนี่ลำมาดเนี่ยนี่คลอง นี่สะพานปึ๊บนี่มันเป็นคลองน้ำนะลำมาด เวลาฤดูน้ำนะท่วมหมดเลยแถวนี้ พี่น้องที่เฮ็ดนานี่บ่ได้แล้วแถวนี้ แม่นยังล่ะข้างหน้าแม่นยังล่ะ อ๋อมันมีงานอยู่ขวามือเป็นวัดหมอเพิ่นกลับรถ กลับรถเข้าวัดเนาะเลี้ยวเข้าวัดข้างวัดน่าจะมีงานกฐินแถวนี้ วัดนี่ยังกับบ่จักอ่าป้ายบ่มันป้ายป้ายชื่อวัดน้อยโพด น่าจะเป็นวัดโคกกลางนี่วัดโคกกลางเพราะเห็นอ่าชื่อป้ายโรงเรียนโคกกลางหรือบ้านไอ้ยังอนามัยโคกกลาง นี่ก็ น่าจะเป็นเขต เทศบาล ของอำเภอลำปลายมาศแล้วทุกคนเดี๋ยวจะพาทุกคนไปเบิ่งบรรยากาศภายในอำเภอลำปลายมาศนะจังหวัดบุรีรัมย์นี่บ้านเก่าบ้านเอ่อบ้านเก่าของแม่ผมนะแม่แอดมินเพจถนนไทยแลนด์ไก่อยู่ลำปลายมาศนี่ละ อยู่บ้านเคลื่อนบ้านวานตอนนี้น้องซ้ายเพิ่นก็อยู่นั่นล่ะอยู่บ้านเคลื่อนนั่นล่ะน้องซ้ายของคุณแม่นะ นี่ข้างหน้าเขาเป็นสี่แยกอำเภอลำปลายมาศถ้าเลี้ยวขวาก็ไปตัวเมืองอ่า บุรีรัมย์ถ้าออกซ้ายก็ไปนครราชสีมาไม่มีงานยังข้างหน้าทุกคนผมเห็นป้ายนะเห็นป้ายไอ้อยู่แฝงอยู่น้ำถนนเดี๋ยวผมจะลองซูมเข้าไปเบิ่งมันคืองานอีหยังน่าจะมีงานด้วยนี่ เออนั่นนะ โอ้ยบ่ชัดเสย บ่ชัดซ้ำนี่ชัดบ่ชัดบ่ อ๋อศาลเจ้าพ่อลำไปมาศวันที่เท่าไหร่เนี่ยเออ วันที่เท่าไหร่บูนี่ คุณ เอาผู้ใดหูลองคอมเมนต์มาเบิ่งว่าอ่าวันที่เท่าไหร่ <laughs> มีหยังแน่ล่ะงานอยู่อ่าทาง ลำไปมาศนี่งานไอ้ศาลเจ้าพ่อลำไปมาศนี่มี มีหมอลำบ่หรือมีลิเกหรือมีหยังเออลองลองลองคอมเมนต์มาเบิ่งพี่น้องชาวลำไปมาศทุกท่านนี่ เดี๋ยวจะพาทุกคนขี่รถเบิ่ง บรรยากาศในอำเภอลำปลายมาศนี่แหละว่ามีหยังที่เปลี่ยนแปลงหรืออาจจะเก็บบันทึก ของวิดีโอนี้ไว้ให้เบิ่งนะเดี๋ยวผมจะอ่านป้ายว่าวันที่เท่าไหร่อ๋อวันที่แปด ธันวานะวันที่แปดถึงวันที่สิบสามธันวาสองห้าหกหก เออมีงานไอ้ เจ้าพ่อ เนี่ยเจ้าพ่อลำไปมาศบ่เดี๋ยวนะอ่านไหม ศาลเจ้าพ่อลำไปมาศเออนี่ วันที่แปดถึงวันที่สิบสามธันวาเด้อเชิญชวนพี่น้อง อ่าอำเภอลำไปมาศนี่เวลาจัดงานเพิ่นจัดใหญ่โตตัวเออ แอดถ้ามีโอกาสอาจสิมาเล่นอาจสิมาเล่นอาจสิมาถ่ายภาพบรรยากาศหรือสิปิดหน้าปิดตาว่าเราก็ย่างถ่ายรูปเนี่ยเดี๋ยว เอฟ ซี ผู้ใดถือถ่ายรูปมาขอรูปได้เองเสียนะ เออมาหาแนวกินนะเพราะว่าสังเกตเบิ่งมีลำไปมาศมีนางรองมีละหารทรายมีประคำเด้อที่จัดงานได้ได้ได้ดีพอสมควรบ่ได้ย่องนะอำเภอโนนดินแดงนี่ก็อยากให้จัดใหญ่ๆนะ ผู้คนก็จะได้มาเที่ยวหลายๆคือจังอำเภอลำปลายมาศนี่เขามาในเขตละ เออ อาทักทาย เอฟ ซี แฟนเพจพี่น้องชาวลำปลายมาศสุขุสุคนนะผู้ใดที่บ่ทันได้ติดตามกดเด้อกดเด้อ เดี๋ยวสิ พารถ <laughs> พาขี่รถอ้อกันอ้อมเมืองขี่รถเล่นนะเราว่าไปว่าไปขี่รถเล่นมันอาจจะเห็นภาพเห็นบรรยากาศบ่ค่อยเต็มที่หรือสวยงามเหมือนอ่าขับมอไซค์เนาะนี่เป็นการเตรียมงานนี่สุดยอดเลย นี่ละลำไปมาศบ้านฉัน พี่น้องชาวลำไปมาศนี่ส่วนหลายเป็นคนสำเนียงอย่างไหนอะบ่ว่าจะเป็นเขมรจะเป็นลาวเป็นซวย หรือเป็นนี่ยังซะส่วนหลายนี่ ลองคอมเมนต์มาได้ เมืองบรรยากาศเนาะก็เป็นเมืองที่ใหญ่พอสมควรนะลำไปมาศ ผมว่าใหญ่ใหญ่ อ่าใกล้เคียงกันนะอาจจะอาจจะบ่ใหญ่ซ้ำนางรองนะแต่ก็ใกล้เคียงอยู่ได้ผมว่านี่ถนนในลำไปมาศนี่เป็นถนนวันเวย์เด้ เออ แล่นรถทางเดียวจังซี่นะเออก็ดีมีความเป็นระเบียบเขาจะออกขวาถนนสายนี้สามารถไปพุละ ชุมพวงเห็นตามป้ายเห็นบ่ไปคูม่วงคูม่วง <laughs> คูเมืองแล้วก็ชุมพวงขอนแก่นอุดรหนองคายพุละ เขาออกขวาออกซ้ายมันไปว่าได้นะแต่ถ้าไปเราก็คือไปสถานีรถไฟนั่นแหละเออเบิ่งบรรยากาศเห็นบ่เออเขาทาเขาทาเขาทา พี่น้องชาวลำไปมาศ เออ นี่นี่นี่ เขาว่าคนลำปลายมาศนี่มีแต่ผู้งามๆหล่อๆหน้าตาดีๆทั้งนั้นเด้เออมีบ่มีบ่ออกซ้ายข้างหน้านี่ทุกคนถ้าออกซ้ายนี่ก็จะไปข้ามทางรถไฟแล้วก็จะสามารถไปชุมพวงดูล่ะไปชุมพวงไปแสดงว่ารถไฟมาพอดีเลยนี่รถจอดติดเต็มด้านซ้ายมือนี่เออเออแม่นี่ลิรถไฟรถไฟรถไฟ อืม ด้านขวามือก็จะเป็นวงเวียนเอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลองขับตรงไปทางตลาดพุ่นแล้วเดี๋ยวจะขับวนมาเข้าไปเบิ่งบรรยากาศทางสถานีรถไฟ ของอำเภอนางอ่านางรองจังหวัดนางรองมาสั่นเออลำลำปลายมาศอืม ร้านค้าร้านขายก็ขายของได้บ่บรรยากาศเป็นยังไงเนี่ยพี่น้อง เออช่วงนี้หนาวบ่ เออแต่ว่าแถวโนนดินแดงบ่ค่อยหนาวปานใดเด้แถวโนนดินแดงนี่ ใส่เบิ่งใส่เบิ่งเดี๋ยวจะเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาเพื่อที่จะ กลับรถไปทางเอ่อ มันเลี้ยวบ่ได้ ตรงนี้เขาเขียนว่าอ๋อถัดมาถัดมาเลี้ยวขวาตรงนี้ พูดถึงว่าในลำปลายมาศนี่เพิ่นจัดระเบียบระบบได้ได้ดีพอสมควรนะผมมักอยู่นะเพราะว่าระเบียบก็เฮ็ดเป็นถนนวันเวย์เวลาขับนี่ ก็มันจะมีความระเบียบเรียบร้อยพอสมควรถ้าตรงไปนี่ทุกคนถ้าตรงไปนี่ก็เป็นตลาดตลาดสดเทศบาล ออกขวา เดี๋ยวจะออกขวาไป หม่องเก่าหม่องวงเวียนที่รถไฟมาเมื่อสักครู่นี่แต่ว่าเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเตลิดไปเบิ่งบรรยากาศ อ่าอยู่สถานีรถไฟลำปลายมาศ นี่ก็จะย้อนแสงในจักหน่อย แต่ก็ดีเห็นบ่นี่เป็นวันเวย์ ปึ๊บ นี่ อ้าว กล้องหมุนติ้วๆแล้วบ่นี่ วงเวียนนี้ข้างหน้านี้ด้านซ้ายมือเป็นสถานีโรงพัก <laughs> สถานีสถานีตำรวจเอาตรงไปเห็นบ่ขวามือนี่ก็เป็นมองไม่เห็นซ้ำบังสันรถ <laughs> นี่ เออบ่เป็นหยังเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปน้อยๆสั้นๆให้เบิ่งนี่พาขับรถกินลมชมวิวในเมืองลำปลายมาศให้เบิ่งทุกคน คิดฮอดบ้านบ่ผู้ใดที่อ่าเป็นชาวลำปลายมาศแต่ไปเฮ็ดงานอยู่ต่างบ้านต่างเมืองก็เบิ่งเด้อวิดีโอนี่ บันทึกไว้ให้เบิ่งอืม ตรงไปแม่นบ่เดี๋ยวผมจะตรงไป โอ้มุมนี้น่าจะถ่ายภาพงามนะแต่ต้องยามแลง แต่ผมคงจะบ่ได้อยู่ฮอดยามแลงเพื่อที่จะถ่ายภาพดอกเพราะว่าเดี๋ยวต้องเดินทางไปต่อนะอาจจะไปรีวิวถนนหม่องใดเนี่ยรอถ้าเบิ่งเดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยเดี๋ยวจะไป รีวิวให้เบิ่งตรงไปนะ ตรงไป ออกขวาก็คือวนไปว่างหันถ้าออกซ้ายก็ไปทางอำเภอนางรองคือเก่านี่ผมจะตรงไปนี่เห็นบ่ทุกคน อู้บรรยากาศใช้ได้เลย พอฮอดมื้องานนี่เป็นตาคึกคักเนาะผมว่านี่ งานไอ้เจ้าพ่อ อ่าลำปลายมาศเนี่ยศาลเจ้าพ่อลำปลายมาศนี่เห็นบ่ นี่ ตรงไหนล่ะสถานีรถไฟ อึบอึบ อ๋อขวามือขวามือเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาได้บ่ บ่รู้นะจะลองเลี้ยวเบิ่ง บ่รู้เขาให้เลี้ยวบ่ เป็นวันเวหรือเปล่าไม่น่าจะเป็นวันเวหรอก อ๋อบ่เป็นบ่เป็นบ่บ่เป็นบ่บ่เป็นตกใจหมดพอเห็นลูกศรบ่เคยเข้ามา นี่เห็นบ่ข้างหน้าเฮากะ ยินดีต้อนรับ <laughs> ว่าตรงข้างหน้าเล่นบ่ ลำไปมาศสถานีรถไฟลำไปมาศ กะ บ่ได้เดินทางไปได้ดอก แต่เดี๋ยวจะ อึบอึบนี่เห็นบ่ เออว่าหันรถไฟไปละเอาออกไปก่อนเดี๋ยวหาหม่องกินก่อน ลำไปมาศนี่ผมว่าบ่อึดแนวกินดอกมั้งนี่แนวอยู่แนวกินผมว่าเป็นตะหลายอยู่อ่ะเดี๋ยวผมจอดหาแนวกินก่อนทุกคนรอถ้าเบิ่งว่าผมจะ ถ่ายคลิปต่อจากเนี่ยไปใดอืมรอถ้าเบิ่งเด้อ สำหรับคลิปนี้ อี พี นี้ก็ซ้ำนี่ล่ะเฮ้ยข้างหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะวางคลิปก่อนจะปิดคลิปหันมาจอดเห็นไอ้นี่พอดีนี่นี่ทุกคน มหกรรมประจำปีของดีลำปลายมาศอ่ะซอยประชาสัมพันธ์จักหน่อยนะของดีลำปลายมาศณเทศบาลตำบลลำปลายมาศพบกัน วาระ งานสามอย่างนี้ <laughs> สามดีบ่ยี่สิบห้าพฤศจิกากับมื้อนี่ตัวนี่ ที่ผมถ่ายคลิปเนี่ย ยี่สิบห้าพฤศจิกาเนี่ย มีอย่างล่ะ วันสุขภาพดีวันสุขภาพดีส่วนวันที่อ่ายี่สิบหกนะ วันที่ยี่สิบหกเห็นไหมนะ วันของดี วันการศึกษาดีวันที่ยี่สิบเจ็ด อ่าวันประเพณีดีโอ้โหมีอย่างนี่นี่มีมวยบ่เอานี่มีอย่างนี่ วิ่งมีวงไอ้อย่างนี่ วงอนุบาลสามป๊าดน้องๆอนุบาลสาม <laughs> น้องเฟิร์สนี่เฟิร์สพรชิตา แล้วก็วงมหาเฮง แล้วก็วงดอกจานมิวสิก ไอ้น้ำบ่ฟุกไอ้น้ำบ่วันที่ยี่สิบเจ็ดไหม นี่ไหม ฟุกไอ้น้ำบ่วันที่ยี่สิบเจ็ดอ่ะจวดจ้าดโอ้แมนอิลิแมนอิลิอ้าวเชิญชวนเชิญชวนผู้ใดอยากมาเล่นมาเที่ยวอยู่อำเภอลำปลายมาศนะเพจถนนไทยแลนด์เชิญชวนเชิญชวนคลิปนี้ อี พี นี้ก็ซ้ำนี่แหละเดี๋ยวผมจะหาแนวกินก่อนแล้วก็คลิปต่อไปน่าจะไปเมืองบุรีรัมย์รอทะเบิงพี่น้องสวัสดีครับ